เยอะแยะไปหมดนะครับ
ครับ
Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ นะฮะ
อืม
จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับที่ไบเทคบางนานะครับเดินทางง่ายตรงนั้นนะ
ตรงนั้นก็คือได้ทั้งหมดทั้งบขสรถตู้รถไฟฟ้า
ใหญ่มาก อ่าใช่ ใหญ่หอประชุมก็ใหญ่เดี๋ยวผมรับปริญญาให้นั่นนะ
ครับ อ่าคุณจบมหานครใช่ไหมอ่า
สมัยเรียนสมัยเรียน อ่ายี่สิบปีที่แล้ว
ถิ่นเก่าถิ่นเก่า
<laughs> นะครับ
นะครับ
เอาซึ่งภายในงานครับก็จะมีหลายโซนนะครับมีทั้งโซนคนไทยไม่ทิ้งกันร้านงานเพื่อล้านคน
ครับ อืม
อ่าโดยตำแหน่งงานเยอะมาก
ครับ
แต่คนที่เอ่อจะไปเนี่ยแนะนำให้ไปลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนก็ได้
ที่ไหนฮะ
ไอ้แพลตฟอร์มที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม
ภาษาไทยเลยนะ
ภาษาไทยเลยครับตรงๆเลย
ไทยมีงานทำ .com
ครับผม
.com นี่เป็น com ภาษาอังกฤษ
ซี โอ เอ็มใช่แล้วคุณไปกรอกข้อมูล
นะครับ
ของคุณเอาไว้
ครับ
ที่เป็นข้อเท็จจริงของคุณนะครับระบบก็จะประมวลผลให้
คือเหมือนประวัติอ่าแล้วก็วุฒิการศึกษาเขาก็จะคัดกรองเบื้องต้นว่าอ๋อคุณไปสมัครงาน
ใช่ เฮ้ยมีนะ
กลุ่มนี้นะไปถึงมันจะได้เร็วไม่งั้นไปถึงบางทีมันล้านตำแหน่งอะมันมันหาช่องไม่ถูกใช่ไหมครับโอ้อันนี้ดีมากเนาะ
ใช่ ถูกต้อง อ่ะคุณต้นย้ำอีกทีซิว่ามีกลุ่มอะไรบ้าง
คืองานทั้งประมาณหนึ่งล้านตำแหน่งก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับก็มีการจ้างงานโดยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอันนี้โดยประมาณนะ
ครับ ครับ
สี่แสนอัตรา
อืม
ตำแหน่งงานต่างประเทศอันนี้เผื่อญาติคุณออฟสน้ใจหนึ่งแสนอัตราตำแหน่งงานจากกรมการจัดหางานหนึ่งแสนอัตราตำแหน่งงานพาร์ทไทม์หกหมื่นอัตราบางคนสงสัยพาร์ทไทม์คืออะไร
โอ ครับ อืม ก็ทำเวลาว่างไง
ใช่บางทีทำวันหนึ่งสามชั่วโมง
เออ ใช่
สี่ชั่วโมงทำตอนเย็นอาจจะเป็นพวกร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้าน Delivery ต่างๆอย่าง
อ่าใช่
Grab Food Panda เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นพาร์ทไทม์
อ่า อะไรอย่างนั้น ใช่
ก็คือว่างแล้วก็ไปทำแล้วก็คิดเป็นรายชั่วโมงเป็นรายชิ้นงานแล้วก็มีงานที่จะจ้างแรงงานไทยทดแทนแรงงานต่างด้าว
ใช่ครับ ถูกต้อง อืม
สี่หมื่นสี่พันอัตรา
โอ้โหก็เยอะนะ
นะครับและอีกกลุ่มงานหนึ่งอันนี้สำคัญจ้างงานในส่วนของนักศึกษาจบใหม่
นี่แหละ
สองแสนหกหมื่น อัตรา
อืม แล้วเขามีกลุ่มเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการด้วยนะ
นี่ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะโอ้คือคืออันนี้ต้องชื่นชมนะทางรัฐบาลนะครับโดยทางกระทรวงแรงงานนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยอันนี้เป็น
ใช่อีกส่วนหนึ่งแยกไปอีก อืม ไฟแรงไฟแรง
เรียกว่าเป็น เป็น center ในการจัดงานครั้งนี้เลยนะครับโดยการสนับสนุนของภาครัฐภาคเอกชนต่างๆเนี่ยอันนี้ชมนะไอ้เป็นสสชลบุรีใช่ไหมยุ้ย
อ่า ครับ ครับ ทีนี้ สสชลบุรีชลบุรีอ่าเมืองชล
ใช่ไหมอ่าสสเฮงนี่โอ้ชื่นชมเยี่ยมมากเลยนะครับ
สสเฮง ผมไปดูข้อมูลมาของฐานเศรษฐกิจนะฮะจากเว็บไซต์เขา
ครับ อืม
เขามาบอกข้อมูลที่จะ มีคนมารับสมัครงานคร่าวๆ
ครับ
ในช่วงงานวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้
ครับ
นะครับเขาบอกเนี่ยมี
อืม
ซี พี นะจะมารับเด็กจบใหม่
อ่า
สองหมื่นแปดพัน
โอ้โห
ประมาณ สองหมื่นแปดพัน
เครือซีพีใช่ไหม
คนซี พี
อ่านะครับ
นะเขาจะมีในเครือเขาหมดนะฮะทั้งนั้นนะครับทั้งเจริญโภคภัณฑ์
ครับ
ซี พี โอ นะครับ
อ่า
แมคโครทูคอร์ปอเรชั่นนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วปตทมาอีก สองหมื่นห้าพัน
โอ้โห บริษัทใหญ่ๆงั้นเลยนะ
เราไม่ทันละสี่สิบกว่าเนี่ยไม่ทันละ
ทำไม่ทันละ อ่า
ไม่ทันแล้วนะฮะแล้วก็มีการจ้างเด็กจบใหม่นะฮะเขาแต่ว่าปตทจะเน้นเด็กจบใหม่นะ
อ่า นี่ปตทบอกเลย ครับ
สายปวส เอ่อปวชอาชีวะนะฮะปริญญาตรีอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
แล้วก็จะมีพวก เอ็กซ์ โอ Group มีการเป็นเด็กจบใหม่เซ็นทรัลรีเทลก็จะมานะ
ครับ ครับโอ้เซ็นทรัลรีเทล
เขาเปิดรับหลายตำแหน่งนะ
ครับ
ถือว่าเยอะเลย แล้วก็มีการไปตรวจสอบในเว็บประกาศรับสมัครงานของภาคเอกชนนะครับไปดูในเว็บไทยมีงานทำอ่ะไอเว็บเมื่อที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี้ย
ครับ อ่า
เขาบอกว่าตอนนี้ทหารไทยก็ไปลงธนาคารทหารไทย
ครับ
ด้านไอทีเลยเงินเดือนสามหมื่น
ไอที คือเรียกว่า มีทุกกลุ่มอาชีพ
ใช่
ทุกกลุ่มวุฒิการศึกษา
อ่า
ทั้งในส่วนของทำบัญชีทำสำนักงานเอาเป็นช่างพนักงานส่งของพนักงานโรงงานเนี่ยคือมี
ครับ